สนับสนุนโดย ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่ง ดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ Hilux Revo GR Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
โกโก้ออนไมล์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับของรายการไลฟ์สไตล์ไทยแลนด์กับช่วงครัวไลฟ์สไตล์นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านซินหัวลงนาสาร
<laughs> ก่อนอื่นงั้นเดี๋ยวสวัสดีพี่ทีกันก่อนดีกว่าสวัสดี
สวัสดีพี่ก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
พี่ทีถือว่าเป็นรุ่นที่3แล้ว
ครับ
ร้านนี้เปิดมาตั้งแต่ 2501 ค่ะ
โอ้ก็
ค่ะ
ถือว่าเป็น
60 กว่าปีแล้ว
แล้วค่ะใช่ค่ะ
ร้านรุ่นแรกๆเลย
รุ่นแรกๆเลย
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นต้นตำรับของยำปลาแมงนะคะ
ครับ อ่า
ครับผมซึ่งแน่นอนว่าต้นตำรับในการทำยำวันนี้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวที่เราจะได้ลองทำ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
กันด้วย
นี่เป็นเรียกว่าสูตรดั้งเดิมของทางร้านเลย
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้
ทำนี้ทำยากไหมครับเนี่ย
แล้วก็ไม่ค่ะเราลองกันเลยดีไหมคะ
ได้ครับ
ได้
ได้ครับ
ได้
ได้ได้
ได้
ค่ะ
นี่เสร็จแล้วฮะเรียกว่าเป็นยำปลาแมงสูตรดั้งเดิมตั้งแต่60
เรียบร้อยค่ะ
ปีที่แล้ว
ใช่แล้วแน่นอนว่าพอมาที่ร้านซินโปโลนาสารแห่งนี้ครับ
อ่า ครับ
ผมมีหลากหลายเมนูเยอะแยะมากมาย
ใช่
ต้องค่ะที่นี่นะคะนอกจากเป็นอาหารพื้นถิ่นแล้วก็อาหารไทยนะคะก็จะมีอาหารจีนด้วยนะคะ
อ่า
ค่ะ
ช่องทางขึ้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่อยากได้ความอร่อยเสิร์ฟถึงหน้าบ้านแบบนี้ติดต่อกันเข้ามาได้เลยเยอะๆนั่นเองนะฮะโอ้โหพูดขนาดนี้เริ่มหิวแล้วใช่ไหมล่ะ
ครับ ถูกต้อง อ่า
น้ำลายเริ่มไหลแล้วใช่ไหมล่ะ
หนูไหลตั้งแต่เขาผสมแล้วค่ะ
น้ำลายแตกตั้งแต่มะม่วงนะ
หนูไม่รู้ ใช่หนูน้ำลายแตกแต่มะม่วงแล้ว
ใช่โอ้ยงั้นต้อง ขอบคุณพี่ก่อนที่มาทำยำให้เรากินกันแบบนี้เป็นบุญปากพวกเราทั้งมากๆเลยราคาสูงขนาดนี้นะขอบคุณมากๆเลยนะ
ครับผม ใช่ ถูกต้องครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่
ฮะ
ขอบคุณมากครับ
ะ
แต่ความอร่อยยังไม่หมดเท่านี้เพราะว่าพี่ทีจัดเต็มให้อยู่ด้านในแล้ว
ใช่ อยู่ด้านในครับครับ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกับเมนูที่วางเรียงรายพร้อมเลยดีกว่าครับ
ถูกต้อง
ไปค่ะ
นี่ฮะกับ
ครับ
ภัตตาคารอาหารซินหัวลง
ถูกต้อง
อาหารนี่แบบว่าไทยจีนนี่แน่นจริง
มาครบเลยกี้ที่เราทานกันสดๆก็คือยำแล้วก็มีนี่ด้วยปลาแมงต้มโค้งส่วนของอาหารจีนก็มีหลายอันนี่มีฮอยจอ
ต้มโคล้ง อ่าใช่
รวมไปถึงอาหารไทยๆปลาทอดน้ำปลาแล้วก็จะมีหลากหลายประเภทให้ได้ชิมให้ได้ทานกันใครที่อยากจะทานอาหารแบบไหนเนี่ยก็คือมีครบหมดทุกอย่างเลย
ใช่ ถูกต้อง ครับ
นะฮะ กับข้าวอร่อยมาก
ใช่
นั่งกินไปเพลินๆเลยแต่ไม่ลืมอัปเดตดีกว่า
ครับ
ผลงานตอนนี้เป็นไงบ้าง
ถูกต้อง
มีอะไรให้ติดตามกันหน่อย
ผลงานตอนนี้ก็เพลงใหม่เลยนะคะที่เพิ่งออกไปก็คือเพลงฉันคนนี้มีแค่หวังดีค่ะ
และเร็วๆนี้ล่ะจะมีแบบว่าผลงานอะไรให้ได้ติดตามไหม
เร็วๆนี้มี ก็กำลังจะออกเพลงที่เกี่ยวกับสไตล์เด็กบ้านๆเป็นเพลงเร็วนิดนึง
อืม
เพราะฉะนั้นติดตามช่องทางไหนอะไรยังไงกันบ้าง
ทาง YouTube นะคะ ค่ายโคนายและโจนมิวสิก Facebook ของน้องมอมแมมอภิญญาเลยค่ะแล้วก็ติดต่องานได้นะคะก็โทร
อ่า ครับ
0640121413 ค่ะ
อ่า
นะแต่ที่สำคัญครับ ต้องขอขอบคุณกันก่อนเลยนะครับ
ครับ
กับนี่เลย Toyota Hilux Revo GR Sport ใหม่ Fresh to Ultimate Ambition ครับ โกโก้ออนใหม่จากธรรมชาติสู่ชีวาคุณครับ
ครับขอขอบคุณนะครับนิสิตเซรั่มและสถานที่สวยๆที่เราไปกันสวนสละอาทิตย์และร้านซินฮัวลงครับ
ถูกต้องแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครเนี่ยอยากจะลิ้มรสนะฮะเรื่องของปลาแมงแบบนี้นี่เลยมีแพ็กเกจแบบนี้นะครับให้ติดตามกันได้ด้วย
ใช่ ใช่รวมถึงที่ร้านซินฮัวลงก็ยังมีแพ็กเกจกลับบ้านเป็น
ถูกต้อง
สวยมาก
ของฝากกันกับปลาแมง
อ่ะวันนี้โอ้โห หอมปากหอมคอสนุกสนานกันมากมายเลยรวมไปถึงอาหารอร่อยกันด้วยเดี๋ยวนี้เราทั้ง3คนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแต่ความพิเศษครับเดี๋ยวเราจะลากันไปด้วยเพลงซิงเกิลใหม่จากหม่อมแมมเลยนะครับแบบ
ใช่ ครับ ถูกต้อง ใช่แล้วแง้มนิดนึง
ใช่แล้ว
ให้ติดตามกัน
อ่ะงั้นเราลาไปก่อนเลยครับสวัสดีคร
อ่ะ สวัสดีครัับ
บ
รักที่ดี ไม่ใช่การครอบครอง ฉันมาส่งเธอ ขอให้เธอนั้นโชคดี หมดหน้าที่ของฉันคนนี้ หวังดีกับเธอเสมอ